บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฮุเซนโมมินกับรายการ Business First ธุรกิจทางนำนะครับ ตามสัญญาเลย ขออนุญาตมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคนเก่งของเราแล้วก็เป็นคนที่นำเอาหลาย ๆ คนเนี่ยตื่นเต้นเลย เพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าสนใจและไม่น่าเชื่อว่าคนหนุ่ม สามสิบ ต้น ๆ เองนะครับแต่ทำธุรกิจที่ไม่ธรรมดาเลย
ครับ
และตามที่สัญญาเอาไว้
ใช่ครับ
คราวที่แล้วมามาดูเรื่องของ
งานไลลาเลเซอร์ไทยแลนด์ครับเกี่ยวกับป้ายฉลุครับ
เลเซอร์ไทยแลนด์ ใช่ครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องชื่นชอบกันมากเลย แล้ววันนี้อีกธุรกิจหนึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ นั่นคือธุรกิจขายปืน หน้าตาเป็นมาถึงตรงนี้นี่ต้องคาดตัวโหดๆไว้หน่อยนะ ปืนที่ว่าในวันนี้เนี่ยเป็นปืนในการใช้ประกอบอาชีพ
ใช่ครับ
ปืนในการทำมาหากิน
ใช่ครับ
แล้วก็คราวที่แล้วที่บางฟลุกบอกก็คือส่งออกด้วย
ส่งออกด้วยครับ
ส่งออกด้วยอัลฮัมดุลิลละแต่พี่น้องเห็นแล้วตกใจ ผมเข้ามาเนี่ยตกใจมาก เพราะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นล่ำเป็นสันแบบนี้ ผมก็ปืนยิงปลามันก็มันก็น่าจะเป็นแบบไม้ไผ่เกี่ยวหนังยางอะไรเงี้ยคือแบบแต่มาเห็นนี่โอ้โหพี่น้องนี่มันคือนี่มันงานฝีมือ
อ๋อครับ ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวให้บังฟลุกเล่าไล่ให้ดูก่อนว่ามันมีพวกอะไรบ้างอย่างเนี้ยเนี่ยบังฟลุกบอกว่าไม้แดงรางประดู่
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกงานไม้แดงรางประดู่ปีกเหล็กครับอันนี้ก็ราคาที่จะลูกค้าเอื้อมถึงได้ใช่ครับ
อันนี้คือราคาย่อมเยาหน่อย
ใช่ครับ
นะฮะดูดิเขาฉลุงฉลุอย่างสวยเลย
ครับ
นี่ขนาดเอื้อมลูกค้าเอื้อมถึงคือถูกถูกถูกนะฮะไม่แพงนะ
ครับอันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
พันห้า
ใช่ครับ
มีทอนบาทหนึ่งนะฮะนี่ดูดูแล้วดูเขาทำดิพี่น้องคงสนใจแล้วแหละนอกเหนือจากแบบนี้ก็ยังมีอีกเยอะเลย
ใช่
อีกเยอะเลยให้พี่น้องเลือกนะครับซึ่งราคาเนี่ยอย่างที่บังฟลุกบอกเอื้อมได้แต่สำหรับอ่ารุ่นใหญ่หน่อย
ครับ <laughs>
รุ่นใหญ่หน่อยบอกว่าอยากจะแบบเฮ้ยฉันไม่ได้แล้วแบบฉันยิงทีนึงนี่ต้องทะลุไปปลาสามตัวเพื่อเอาไว้กินมื้อเดียวเลยอันนี้ต้องใช้แบบ
ได้ครับ
custom อยากให้บังฟลุกดูเพราะว่าพี่น้องจะเห็นอยู่ด้านหน้า
ครับ
ที่วางอยู่บนโต๊ะอันนี้คือรุ่นเขาเรียก
อ่าอันนี้เป็นตัวท็อปของบริษัทไลลาเลยครับ
มาชาอัลลอฮ์
ใช่ครับ
เรามาแอบดูนิดนึงก่อนนะครับเอาตัวไหนดีบังฟลุกเอาว่าสวยจะๆเลยคนชอบ
ตัวนี้ก็ได้ครับเป็นจะเป็นงานที่ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมมากก็จะเป็นทรงกำคอ
อืมกำคอหมายความว่าไงฮะ
ใช่ครับ เป็นทรงคลาสสิกที่มาประยุกต์
อ๋อแบบแบบ เหมือนปืนไรเฟิล
ใช่ครับ
เหมือนไรเฟิลทั่วไปเนี่ยพี่น้องจะเห็นนะ
ใช่ครับ
คือไม่ไม่ต้องเอามือสอดเข้าไปในอันนี้อันนี้อันนี้ใช้ง่ายอันนี้ไม่ยากนะครับแล้วดูตัวนี้เนี่ยทีแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็นหนังกระติกหรืออะไร พี่น้องดูดิมันเป็นยางแบบมาตรฐานมากๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการทำอีกนี่มีกลึง ซี เอ็น ซี
ใช่ครับ
เข้าใจว่าหนักไม่นะ
ไม่หนัก
เบานะครับนี่ดูเข้าใจนึกว่าเหล็กนะก็ไม่ใช่อีกอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิม
อลูมิเนียมครับ ใช่
ผมเชื่อว่าพี่น้องทางบ้านเนี่ยอยากจะไปดูโรงงาน
ได้ครับยินดีครับ
ทำเองเปล่าหรือไปจ้างใครก็ทำเปล่ายังไง
ผลิตเองทุกขั้นตอนครับ
โอ้โหส่งออกนะพี่น้องแสดงว่าไม่ธรรมดาเลยแหละอันนี้เป็นสไตล์ของการกำคอที่ว่านี่เหมือนปืนไรเฟิลทั่วไป
ใช่ครับ
แล้วมีอีกรุ่นหนึ่ง
ก็เป็นทรงมือสอดครับ
มือสอดยังไงฮะบางคนลุกจับให้ผมดูหน่อยดูธรรมะจะแมงไหม
ใช่ครับ ได้ครับอันนี้จะเป็นทรงมือสอดนะครับ
อืม
ครับ
นี่นี่เหมือนกัน
ใช่
อ๋อเอาโอ้โหนี่
อันนี้รายละเอียดแล้วลูกเล่นใช่ครับรายละเอียดลูกเล่นจะเยอะกว่าทรงกำคอครับ
เฮ้ยพอดีมือเลยอ่ะ โอ้นี่พอดีมือเลยนะฮะ
ใช่ครับ
พวกนี้ราคาสูงหน่อยแต่ไม่บอกราคานะพี่น้องอยากรู้นี่โทรมาถามกันเอาเองพวกนี้สามารถเป็นเขาเรียกเป็นงานฝีมือนะ นี่จับนี่พอดีมือเลยดูดิเห็นไหมฮะพอดีมือเป๊ะเลยนะแล้วก็เขามีเซฟตรง safety เสร็จเลยนะเนี่ยโอ้ยยะ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดานะครับนี่กล็อกต้องมาดูงานนะฮะ ดูนะฮะส่วนพวกนี้ก็กลึงเองทำเองสวย น้ำหนักได้
น้ำหนักได้ครับ
เอ อนะเอาแขวนโชว์ยังได้เลยนะครับสวยมากครับ ส่วนวิธีการจะทำแล้วทำไมถึงต้องส่งออก ทำไมคนถึงต่างชาติเขาไม่รู้จักทำเองไงต้องมาเอาที่นี่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกัน
ได้ครับยินดีครับ
ทำยังไงบางสะดวกไหมวันนี้
ได้ครับสะดวกครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแล้วเดี๋ยวเราไปดูโรงงานเขากันไปครับบางไปดูกัน
<laughs> ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในโรงงานแล้วฮะมาชาอัลลอฮ์ต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าการทำงานที่เป็นโรงงานเนี่ยมันก็ต้องแบบมีระบบมีความมีเขาเรียกอะไรข้อมูลส่วนตัวบางครั้งเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นอะไรต่ออะไรแต่นี่ให้ความกรุณากับ White Channel มากๆพี่น้องคิดว่ามันง่ายไหมเฮ้ยก็แค่เอาไม้มาเหลาๆแล้วก็ติดไอ้นี่ก็น่าจะเสร็จ วันนี้ผมพาพี่น้องไปดูว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีอะไรอย่างเช่นผมอธิบายนิดนึงก่อนมันจะแบ่งไปเป็น สามสี่ อย่างขั้นใหญ่ๆก็คือหนึ่งคือตัว
งานท้ายครับ
พันท้ายปืนนะครับนี่ถึงมาจนถึงตรงนี้ เลือกสีได้
ใช่ครับ
อยากไม้สีอะไรอยากให้ทำยังไงได้
ได้ครับ
อันที่สองชิ้นที่สองคือ
รางปืนครับ
รางปืนตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นว่าเขาทำเนี้ยบขนาดไหนแล้วมันยากขนาดไหนเราเห็นเราไม่รู้นี่คนละชิ้นกันนะครับ รางปืนเสร็จแล้วยังมีตัวที่มาจากเอ่อโรงเขาเรียกอะไรโรงเลเซอร์
เลเซอร์ครับ ใช่ครับ
ก็คือตัวปีกนี้
ตัวงานปีกงานที่เกี่ยวกับโลหะเราจะมาอีกอาคารหนึ่งครับ
อ่า โลหะ อีกอาคารหนึ่งนะครับเขาทำเองทั้งหมดนะครับบอกนะ ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวอะไรฮะ
อ่าตัวนี้เป็นศูนย์เล็ง fiber optic ครับใช่
เท่อะ ไก่แต่มันอยู่ข้างในเนี่ยเราไม่เห็นแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้กว่าจะประกอบออกมาได้ไม่ง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูแต่ละขั้นตอนเลยอินชาอัลลอฮ์ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
เป็นความลับบริษัทหน่อยนะแต่เอาขอบคุณมากๆเลยบางฟารุกไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนแรกเนี่ยอยู่ข้างหลังเรา
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่เราสต็อกไว้ก็คือเป็นไม้ประดู่แล้วก็ไม้สักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เลือกได้ไม้ประดู่ไม้สักไม้เต็งเห็นว่ามีมีหลายอันนะ
ใช่ครับ มีไม้สาทรมีไม้ชิงชันค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
มี โอ้เหรอครับโอ้แล้วลูกค้าสั่งส่วนใหญ่เป็นอะไรฮะเขาใช้ไม้อะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักครับกับไม้ประดู่
ไม้สัก อ๋ออ่ะได้ไม้แล้วอันนี้ก็คือต้องสต็อกเอาไว้
ใช่ครับ
เลือกไม้สต็อกซื้อมาส
ครับ
ต็อกไว้หลังจากนั้น
เราจะไปขึ้นเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับ
เอาไปดูกันครับ
ไปครับ
ซี เอ็น ซี เนี่ยมันเป็นเครื่อง ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
จะเป็นเครื่องยิงเลเซอร์จะเป็นเครื่องเจาะจะเป็นเราเตอร์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่
อันนี้จะเป็นงานที่เรากำหนดไฟล์ไว้แล้ว เขียนไฟล์งานไว้แล้วครับแล้วก็มาขึ้นเครื่อง
ครับ อ่าฮะ
ซี เอ็น ซี เพื่อให้กำหนดตามรูปภาพที่เราเดินงานครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเป๊ะมากเหมือนกันทุกแบบ
ใช่ครับ ใช่
นี่ครับนี่คือเครื่อง ซี เอ็น ซี เอาขอดูหน่อยไหมว่ามันทำงานเนี่ย นี่เป๊ะเป๊ะมากเลยฮะ
ครับ
ไม่มีแบบเหมือนมือคนนะมือคนจะมีนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
ผมว่าอันนี้ก็เอาไปทำปืนได้แล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้ยังครับยังครับ
ยังนะ ยังหลังจากนี้แล้วยังไงต่อฮะ
ครับ เดี๋ยวทางเราก็จะไปแผนก ตัดต่อตูดครับ ก็คือต่อชิ้นงานให้ดูสวยงามขึ้นครับ
เช่นจะมีอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นก้น
ใช่ครับเพราะว่าเราทางเราจะทำการตัดต่อให้มี
จะเป็น
layer ตกแต่งเพื่อให้สวยงามอีก step หนึ่งอะครับ
อืม
ใช่ครับ
โอ้นี่มือเลยนะครับเนี่ยทำมือเลยด้วยความชำนาญจริงๆเดี๋ยวมีชิ้นที่เสร็จแล้วคร่าวๆแล้ว
ใช่ครับ มีชิ้นที่เสร็จแล้วจะ
อ๋อนี่
ใช่ครับ
คือทำส่วนของพันท้าย
เริ่ม ใช่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น
นะเห็นไหมแล้วก็งานก็แบบสวยดีขึ้นละ ละเอียดนะที่แค่สองขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จไอไออันนี้อันนึงเลยนะอ่าหลังจากขั้นตอนนี้แล้ว
ครับ ก็จะไปแผนกขึ้นลายครับ
ขึ้นลาย
ครับ
เอามาดูตัวนี้คือทำอะไรนะ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนการขึ้นลายแล้วครับ
อืม
ทางเราจะเป็นวาดลายด้วยด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ก่อนนะครับ แล้วก็มาขึ้นงานด้วยเป็นงาน handmade ครับ
อ๋อ
ใช่
คือเป็น ซี เอ็น ซี มาแบบมาแล้วว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
สไตล์เป็นยังไง แล้วก็มา handmade handmade นี่คือใช้
ใช้หินเจียเลยครับ
หินเจียเลยนะ แสดงว่าน้องเขาอันนี้งานฝีมือแท้ๆละ
ใช่ ใช่ครับ
ต้องต้องเป็นงานฝีมือดูตรงนี้นี่โค้งแล้วเห็นไหมอ่าเขาทำมาเรียบร้อย นี่ยังไม่ได้หันหายปืนเลยนะ มาแล้วกี่ขั้นตอนหนึ่งสองสามขั้นตอนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูเนี่ยไอ้ไอ้งานงานขึ้นลายที่ว่าเนี่ย มันยังไงเอ้าโชว์พี่หน่อยครับ นี่กระดาษทราย
ใช่ครับกระดาษทรายน้องจะมีความชำนาญแล้วก็เก็บรายละเอียดแม่นยำอยู่แล้วครับใช่เพราะว่าทำอยู่ตรงจุดนี้ทุกวันอยู่แล้ว
เขาเรียกระบบสายพานเลยนะเนี่ย เหมือนโรงงานประกอบรถยนต์โรงงานประกอบอะไรมันจะแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่ของคุณ
ใช่ครับ
อ่า
ก็มาถึงขั้นตอนการเซาะร่อง
เซาะร่อง
ใช่ครับ จะเป็น
เซาะร่องเพื่ออะไรฮะ
เซาะร่องเพื่อใส่รางปืนนะครับ
อ๋ออย่างที่บอกมันมีตัวรางที่เป็นยาวๆนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้เขาจะเซาะร่องให้รางนี้มันเสียบเข้ามาได้
ใช่ครับ ตรงจุดนี้ก็จะกำหนดเรื่องขนาดเรื่องความยาวของงานนะครับ ก็คือจะถ้าเป็นรางไม้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิล
อ่าฮะ
ครับ แต่ถ้าเป็นรางอลูมิเนียมจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิล
โอ้โห
น้องคนนี้จะเป็นคนกำหนด
อ๋อนี่นี่นี่เขาเรียกเราเตอร์ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ ใช่ครับเป็นตัวเราเตอร์ครับ
นี่ฮะแล้วเขาจะมีจิ๊ก
ใช่ครับ มีจิ๊กควบคุมอยู่แล้วครับ
มี ควบคุมอยู่แล้วนะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเจาะรางปืนแล้วครับ ตัวรางลูกดอกอะครับ ที่ลูกดอกจะวิ่งตรงหรือไม่ตรงก็อยู่ที่การกำหนดตรงจุด
เงื่อนไขคือตรงนี้คือส่วนที่ทำให้อันนั้นน่ะสวยงามหนึ่งละความแข็งแรงแรง
ครับ
recoil อะไรไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
อันนี้คือลูกลูกศรหลังจากปล่อยออกไปแล้วเนี่ยต้องตรง
ต้องแม่นยำครับใช่ครับ
แม่นยำ
ก็ตรงจุดนี้เลยจะเป็นจุดที่ค่อนข้างซีเรียสเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่า เป็นบางทีงานของเราออกมาแล้วครับ เราจะต้องผ่านการ คิว ซี อีกรอบหนึ่งว่าเป็นบางทีออกไปแล้วปุ๊บอาจจะมีคดมีงอ เราต้องมีระบบ
อ๋อ
คิว ซี ตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ออกมาจะเป็นงานเป็นแบบไหนฮะ
อ่างาน
มีไหม
จะออกมาเป็นรูปแบบนี้แหละครับ
อ่า
ใช่ครับ
โอ
เป็นสิน้ค้าสำเร็จรูปแล้ว
นี่ออกโอ้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้เท่มากอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปโชว์นะพวกนี้มันแน่นอนเขาใช้เราเตอร์เจาะนี่อันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้ไว้ใส่ไกปืนครับ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับ
นี่
ตรงนี้ก็จะใช้ความแม่นยำหน่อยครับ เพราะว่าอยู่ที่การเซาะเซาะตรงไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
แต่มีจิ๊กขนาดนี้มีโอ้มันแทบจะไม่มีโอกาสเบี้ยวเลยอะเนาะเนี่ยล็อกเลยฮะปากกาล็อกเพียบเลยแล้วก็ทำสุดยอด
เรา ใช่ครับ
พื้นที่ตรงนี้นี่เป็นส่วนงานอะไรครับ
อ่าอันนี้จะเป็นห้องประกอบครับ
ห้องประกอบนะ
ครับหลังจากได้ชิ้นงานพันท้ายมาแล้วแล้วก็ตัวรางมาแล้วก็มาสู่ขั้นตอนการประกอบครับ
โอเค โอเค กระซิบพี่น้องก่อนปืนที่เขากำลังประกอบอยู่ตัวนี้เนี่ยเกือบหมื่นบาทเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้แบบหรูเลยนะฮะหรูยังไงเนี่ยบางแนะนำผมมันไม่กล้าจับแพง
อันนี้ลูกค้าสั่งแจ้งทางเรามาว่าอยากได้ลายนี้ลายนี้ทางเราสามารถทำได้ครับ
custom นะครับ custom แบบว่าคุณชอบแบบไหน
ใช่เป็นงานคัสตอม
customize นะคุณชอบแบบไหนคุณบอกมาเดี๋ยวทำให้ดูดิฮะไม้ก็อย่างสุดยอด
ได้ครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือก
สุดยอด
เลือกเนื้อไม้ได้ครับแล้วก็มาสู่ขั้นตอนจากแผนกเครื่อง
ใช่
ซี เอ็น ซี ที่เกี่ยวกับการทำรางก็มาเป็นชิ้นงานตัวนี้ครับ
อ่า ครับ
เป็นงานเรียบร้อยแล้วครับ
สวยมากสวยมาก
ก็จะมาประกอบเวลาประกอบแล้วก็จะมาเป็นประมาณนี้ครับ
สวยมาก นี่ครับ นี่กำลังประกอบนี่ก็ต้องใช้ความชำนาญนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีประกอบในตัวปีกถ้าเกิดว่าเราซื้อไปเนี่ยปีกก็จะประกอบไปให้เลยหรือว่า
อ่าทางเราจะจับศูนย์ไปให้ครับว่าลูกค้าไปขันน็อต
ขันน็อตอย่างเดียว
ใช่ครับ
ดูดิฮะอ่ะมาดูกันว่าเราใช้อะไรบ้าง
ใช่ครับ
ตัวนี้คือพันท้ายไอ้ย่ามีสีม่วงด้วยฮะ
อันนี้จะเป็นตัดด้วยอะคริลิกครับ
อ๋อแทรกด้วยอะคริลิกอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
จะเห็นเลยนะเลือกได้เขา custom จริงๆแล้วก็เอามาเอามีอันนี้ เมื่อกี้ที่เซาะล่อง สองอย่างคือไกปืน
ครับ
ไกปืนเนี่ยคือจริงๆมันคืออันไหนฮะไกปืน
ตัวไกปืน
นี่ไหม นี่ไหม
อันไหนครับ
อ่า
โอเคครับนี่ครับตัวไกปืน
นี่ไกปืน
ใช่ครับ
ข้างในนี้แต่ละชิ้นเล็กๆๆๆๆกลไกเนี่ย
รายละเอียดเยอะมากครับ
เยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันจะเป็นระบบไกปืนค่อนข้างที่จะละเอียด
แล้วโอ้โหเบามาก อ่า
ใช่ครับ
ทำเอง
ทำเองครับ
โอ้โหเก่งเว้ยเฮ้ย มีหมดเลยพี่น้องดูดิฮะคือเราเห็นตรงนี้เราไม่รู้แต่ข้างในเนี่ยพี่น้องจะเห็นว่ามันมีลูกเล่นมีรายละเอียดมีกว่าเขาจะพัฒนามาได้ถึงตรงนี้นะครับอ่านี่ไกปืน แล้วก็จะมีตัวศูนย์อันนี้ไม่ใช่นี่
อันนี้จะเป็นกระบอกล็อก auto ครับตัวล็อก auto
ล็อกอะไรฮะ
ล็อก auto ครับ
คืออะไรล็อก auto คืออะไร
ก็คือเวลาในกรณีที่ทางเรายิงไปอะครับมันได้ปลา
อ่า
มันจะไม่กระชากออกไปครับมันจะไม่หลุด
ไม่ดึง ไปมันล็อกกึก
ใช่ครับ ยังไงก็อยู่กับตัวปืนแน่นอนใช่ครับถ้าเราไม่ได้ตั้งใจ
โอเค โอ้โห
ปลดล็อก
อ่าฮะ
จะไม่ออก
ไม่ออก
ใช่ครับ
ล็อก auto ดูเขาทำดิสุดยอดเลยเห็นว่ากว่าจะได้ชิ้นนี้มาเนี่ยลองถูกลองผิดเยอะมาก
เยอะพอสมควรครับ
เขาบอกเกือบเกือบเจ๊งเลยนะครับการลองถูกลองผิดเนี่ยอ๋อก็ถือว่าใจสู้มากๆนะฮะอันนี้เป็นส่วนกันกันอะไรนะล็อก auto
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นศูนย์เล็ง
ส่วนนี้ฮะ
fiber optic ครับ
นี่ปรับได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับจะปรับระยะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เมตรครับจะมีระยะของตัวปืนอยู่
อ๋อ อ๋อถ้าปลาอยู่ไกลก็ปรับลึกเข้ามาหน่อย
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย
อยู่ที่ระยะ
ก็จะยกก้นขึ้นแล้วก็เล็งอ๋อเชีย
ใช่ครับ เราเล็งผ่านทางนี้ได้เลยครับ
เล็งผ่านทางนี้ได้เลย
เพราะว่าทางเราจับศูนย์ไว้ให้แล้ว
เมื่อกี้คุยกับ บังเขาแล้วก็ทีมงานเขาบอกว่าไม่ไม่เล็งนะ ถึงเวลานี่เจอเนี่ยมันรอเล็งเนี่ยมันไม่ทันนะปั้งเลยนะครับอ่านะฮะอันนี้เอาไว้ยิงฉลามนะเห็นเขียน shark
<laughs> เป็นลายเฉยๆครับ
<laughs> ลายนะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้อง ไม่ต้องใช้อะไรแล้วมันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้วแต่ช่างเนี่ยจะต้องมีการความชำนาญในการประกอบวันหนึ่งพี่ประกอบได้กี่กี่กี่ กระบอก ร้อยกระบอกโอ้โห มันไม่ง่ายใช่ไหมใช้เวลาแสดงว่าวันทำงานแปดชั่วโมงร้อยกระบอกสามคนหารสามคนละสามสิบกระบอก
ใช่ครับ
อ่าไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเหนื่อยพอสมควรเลยกว่าจะไปถึงมือพี่น้องนะครับก็เรียกว่ายากเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นี่คือ final แล้วหรือยังฮะ
ยังครับจะอยู่ขั้นตอนการเก็บสีเก็บแลกเกอร์ครับก่อนที่จะส่งหาลูกค้าเราก็ไปเก็บเรื่องความเงาความละเอียดอีกรอบหนึ่งครับ
ยังอีก พอเสร็จตัวนี้ปุ๊บเราถอดทุกอย่างออก
ใช่ครับ
อ่าให้จะเหลือไม้เปล่าๆแล้วไปเก็บสีไปดูได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับยินดีครับ
อ่ะขอบคุณมากครับ อันนี้ส่วนของการที่จะมาสุดท้ายละ
ใช่ครับ
เรื่องความเงาอยากได้เงาอยากได้ด้าน
เงาไม่เงาก็อยู่ที่คนนี้แหละครับ
อยู่คนนี้แล้วครับนี่ดูหน้าไว้นะ
<laughs>
งานออกมาไม่สวยเนี่ยโทษคนนี้เลยเป็นสีด้านได้ไหม
ใช่ครับ ส่วนใหญ่แลกเกอร์จะเป็นตัวเงาครับ
เงาอย่างเดียวอ่า
ใช่ครับนอกจากลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้เป็นตัวแลกเกอร์ด้านทางเราก็มีครับ
อ่ะก็มีให้นะอ่าผมถึงว่า อันนี้เคลือบนะเคลือบเสร็จแล้วมาแขวนนี่ใช้ใช้ใช้กระบวนการต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ใส่มาตรฐานแต่ความ custom ของเขาเนี่ย เลือกได้แม้กระทั่งไอ้ที่อยู่ในร่องเนี่ย อธิบายหน่อยฮะ
ตัวงานที่อยู่ในตัวรางปืนนะครับจะมีลูกค้าจะแจ้งว่าขอเป็นงานฝังทองเหลืองหรือไม่ฝังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยมันฝังทองเหลืองอีกต่างหาก โอ้โห แสดงว่าลูกค้านี่ก็มืออาชีพนะ ลูกค้านี่ก็แบบเซียนเลยนะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะจะมีความชำนาญเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนอยู่แล้วใช่ครับ
อ๋อ เขาฝังทองเหลืองเอาไว้เลย แล้วก็อันนี้ไม่ฝังนี่เห็นเห็นคู่เลยเลือกได้ผมบอกที่นี่นี่มันเป็น custom gun จริงนะ custom gun อย่างปืนของ เอส ที ไอ หรืออะไรที่เขาเล่นกันจริงๆเนี่ยก็บอกหลายแสนบาทนะครับผมนี่ได้แต่ใฝ่ฝันนะอยากมีนะแต่ไปดูเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบทำมาเฉพาะคุณ คุณต้องจับถนัดมือต้องเป๊ะอยู่ที่คุณเลย นะฮะโอ้โหนี่หมดกระบวนการก็จะจบที่นี่
ครับก็จะส่งใกล้ถึงส่งมือลูกค้าแล้วครับก็อยู่ในขั้นตอนการแพ็คสินค้าจัดส่งครับ
ส่วนพี่น้องที่อยากได้แบบเป็นแบบรับไปเป็นอันแล้วก็ไปประกอบเองเพื่อที่จะขายมาพี่น้องซื้อไปเอาฉันขอเอาห้าสิบกระบอกร้อยกระบอก ไอ้ที่ว่าเนี่ยวันเดียวเขาทำเสร็จ วันเดียวเองนะฮะ
เรามีการตลาดที่รองรับอยู่แล้วครับ ก็มีช่วยแนะนำช่วยอะไร เพราะว่าอาวุธปืนแต่ละกระบอกไม่เหมือนกันเลยครับใช่
อืมฮึ
เรามีทีมแนะนำเรามีฝ่ายการตลาดรองรับอยู่แล้วครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ช่วยแนะนำได้ครับ
แล้วถ้ามันเสียล่ะ
มันเสียเรารับเคลมทุกกรณีอยู่แล้วครับ
โอ้
ใช่ครับ อย่างตัว
ส่งกลับได้
ใช่ส่งกลับเรารับเคลมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
กี่ปีกี่เดือน
อ่าสามเดือนครับ
สามเดือน
สมมุติเอาลูกค้าเอาไปใช้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เกิดปัญหาเรื่องรางงอรางคดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเคลมให้ลูกค้าได้เลยครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ
มีอะไรทุกชิ้นจัดการให้เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เอาไปขายไม่ต้องกลัวเสียชื่อ
ยินดีครับ ครับ
ไม่ได้ไปนำเข้าจากเมืองจีนมาแต่ปืน
ครับ
อันนี้เขาพร้อมและเป็นโรงงานในการทำด้วย
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นภายใต้ของแบรนด์ไลลาอยู่แล้ว
อ่าเน้นเลยนะฮะไลลา
ใช่ครับ
ไลลา in my heart นะฮะไลลาในดวงใจอ่ะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราไปข้างในกัน
ได้ครับ
ไปดู result ผลลัพธ์ยังไงแล้วจะได้แนะนำที่ลูกน้องที่อยากจะมาร่วมธุรกิจหรือว่าคิดที่จะมาดูก่อนมา survey มาเรียนรู้เปิดกว้างนะ
ได้ครับ ได้ครับ
งั้นไปครับเดี๋ยวไปข้างในกัน
ยินดีครับ ครับ
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์มากเลยบางผมไม่อยากเชื่อเลยนะว่าตรงนี้นี่คือคลองสิบสี่นะฮะขับมาเนี่ยมีแต่เขาเรียกอะไรทุ่งนานะ
ใช่ครับ
แต่พอเข้ามาปุ๊บนี่โรงงานเป็นอาณาจักรของบังฟารุกเขาผมว่าเขาเก่งมาก แต่คนเก่งกว่าคือคนสร้างเขาฮะ คนสร้างฝันคุณไลลาผมไม่เคยเจอนะฮะภรรยาเขาอย่างน้อยก็เป็นคนที่สร้างเขาเรียกว่าอะไรแรงบันดาลใจ
ครับ
มีความฝัน
ครับ
และได้ทำวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในความฝันหรือยัง
อืมประสบแล้วครับ
หรือ
ประสบ
หรือฝันได้อีก
<chuckles> อีกนิดหน่อยครับ <chuckles>
อีกนิดหน่อยนะผมเชื่อว่าคนนี้ไม่หยุดไม่ได้หรอกผมว่าคนอย่างเขาในซนนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปหานู่นนี่นั่นมามาทำเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์และนี่ก็เป็นธุรกิจที่ผมอยากให้พี่น้องได้มาสนับสนุนจริงๆเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะพี่น้องเพราะว่าเขางานเต็มแต่ด้วยกับ ฝีมือของเขาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาผลิตได้ร้อยกระบอกใช่ไหม หลายร้อยกระบอก
ร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบกระบอกครับ
ร้อยแปดสิบกระบอกถ้าพี่น้องต้องการด่วนๆเนี่ยก็โทรมาคุยกับเขาเองแล้วกันนะก็ขอบคุณมากนะฮะบางวันนี้อุตส่าห์เหนื่อยพาพวกเราไปเดินสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
ได้ครับ ครับ
แล้วก็เห็นว่ามีของขวัญเล็กๆน้อยๆจะเอาไปแจกผู้ชมด้วย
ใช่ครับ
นะครับกับรายการภารกิจผู้ศรัทธาของเรานะครับที่พี่น้องจะบริจาคเนี่ย ขออนุญาตหยิบเลย นี่อุ้ยบังฟารุกให้มาครับให้มานี่คืออะไรฮะ
ป้ายอัลเลาะห์มุฮัมมัดครับ
อ่าอัลลอฮ์มุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมใช่ไหมฮะอ่าพี่น้องมารับไปได้เลย
ได้ครับ
นะเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันแต่อันนี้บังฟารุกให้มากี่ชิ้น
ห้าชิ้นครับ
ห้าชิ้นนะพี่น้องมาแล้วกันให้ไปฟรีสำหรับพี่น้องที่ช่วยเหลือการทำงานของไว้แล้วก็ White Channel ขอบคุณบังฟารุกมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนเราท้ายนี้เช่นเดิมให้บังฟารุกได้ฝาก บริษัทฝาก Product ผลิตภัณฑ์ของพี่ของบังฟารุกกับพี่น้องนะครับ
ครับผมก็ฝากของบริษัทไลลาคนสร้างฝันด้วยนะครับก็เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายหน้าไม้ยิงปลา
ครับ อืม
ก็ฝากอีกหนึ่งดวงใจนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด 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 สาม ครับ
โอ้โห และนอกเหนือจากนั้นอันนี้แถมพกให้พี่น้องนิดหนึ่ง เขาไม่ได้มีแต่ยิงปลานะ เขาไม่ได้มีแต่ยิงปลานะฮะ ที่เห็นปืนเนี่ยเขามีนี่ครับ อันนี้ปึ๊บขอแอบนิดนึง อันนี้ยิงอะไร
อันนี้ยิงหนูครับ
ยิงหนู เพราะว่าในนาเนี่ยมันก็มีหนูนะ
ใช่ครับ
นะฮะ หนูเราก็นี่อันอันแค่นี้เอง บอกนี้เท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
หกร้อยบาท ทอนบาทหนึ่ง ถูกมากนะฮะ แล้วก็เป็นไม้ทั้งอันเลยนะ
อันนี้จะเป็นไม้สักครับ
โอ้โห ไม้สักด้วยเหรอ ไอ้ยา
ใช่ครับ
นะครับ นี่นะ สวยมากนะครับ อันนี้ยิงหนูได้ แล้วก็นอกเหนือจากยิงหนูแล้ว
เรามียิงนกด้วยครับ
ยิงนกด้วยนะครับ ก็เอาไปรับประทานเท่านั้นนะครับ อ่า ยิงนกรับประทานเท่านั้นนะครับ อัน อันพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็น
อ่านะฮะ
พวกนี้ครับ
อันนี้แบบมีลงสี อันนี้เป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับอันนั้นเป็นงานเอ็มเอฟ
แล้วแต่เลือกนะ อันนี้ปืนยิงนกก็มีนะ
ใช่
ฉะนั้นพี่น้องมาหลายอย่างเลยแหละ และผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาโดยฝีมือคนไทย พี่น้องอาจจะยังไม่เห็นปีกนะ เพราะจริงๆเขาจะเอาปีกมันเนี่ยเขาแพ็คไปให้แล้วพี่น้องไปใส่เองนะครับ
ครับ
หมายความจะได้เพื่อเวลาแพ็กเกจมันจะแพ็คของมันจะได้ง่ายเนาะ
ใช่ครับ
เอาละครับ ขอบคุณบังฟารุกมาก และมีอะไรอยากจะให้ White Channel รับใช้ หรือว่าอยากจะให้มาซ้ำพี่ผมเปิดไลน์ธุรกิจใหม่มาได้เลยนะฮะ อ่ะ สารพัดสารพันกับผู้ชายคนนี้เก่งมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้ผมฮุเซนโมมินและบังฟารุกนะครับ ต้องจากลากันไปก่อน เดี๋ยวถ้าเขามีอะไรใหม่ๆ ผมจะพามาอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้จากลากันครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์